กราบสวัสดีนะครับวันนี้นักล่าเกมของเราอยู่กับเกมที่มีชื่อว่า ชื่อว่าอะไรกด HD ก่อนแล้วกัน แทนนะ ไวกิ้งนะครับผม มาของค่ายเมกาเวนะจ๊ะเกมนี้ แล้วเราเริ่มต้นกันที่ ทุน 1,200 กว่าบาทนี่ auto ไปเลยนะครับกับ bet 30 ทีนะมาดูกันเลยนะครับว่าจะได้กำไรหรือเปล่ากับเกมนี้ ยินดีต้อนรับสู่ channel นักล่าเกมนะจ๊ะ channel ที่จะพาคุณไปล่าเงินรางวัลจากเกมคาสิโนต่างๆนะครับเกมไหนดีเกมไหนมาเกมไหนแตกง่ายเกมไหนเหมาะแก่การลงทุนเราจะพาคุณไปดูแน่นอนนะจ๊ะ แล้วก็ถ้าอยาก จะล่าเกมกับเรานะครับ add มาเลย @88union นะครับผมนะหรือคลิกลิงก์ใต้ล่างได้เลยนะจ๊ะ เกมนี้นี่หน้าตามันจะคุ้นมากเลยเพราะว่าเห็นหลายช่องเข้าไปรีวิวแล้วเกินแต่การรีวิวแบบนั้นคือการซื้อ free spin ใช่ไหม แต่เราไม่ซื้อเราไม่เน้นซื้อเราจะเน้นหมุนแบบธรรมดานะ เอาพูดจริงๆเลยแล้วกันนะเพราะว่า <laughs> มันไม่มีให้ซื้อ มันไม่มีให้ซื้อ free spin ก็เลยต้อง หมุนเอง มา free spin ไม่มา เกมนี้ก็เป็นเกมฮิตอีกเกมหนึ่งนะครับที่น่าจับตามองซะเหลือเกินนะเพราะว่าหลายๆคนก็ชอบที่จะเล่นเกมนี้กันก็ไม่รู้ว่าทำไมถึงเล่นกันก็ไม่ทราบได้นะครับ ก็มาลองดูกันว่าวันนี้เราจะแตกเหมือนที่เขาทำกันไว้หรือเปล่าหรือจะยังไง เหตุใจยังไงนั่นแหละ มา ที่ผ่านไปเนิ่นนาน แต่ก็ไม่นาน มันอะไร โอ้โหมาเว้ย แกมา ไปเรื่อยๆ ก็คงจะต้องรอเข้าโบนัสแล้วนะเพราะว่าถ้าไม่เข้าโบนัสก็คงจะไปลุ้นอะไรกับมันไม่มากได้ไม่มากเท่าไหร่นะครับสำหรับเกมนี้ Viking Unfrached อะไรสักอย่าง อ่านก็ไม่ค่อยถูกไปโทรแล้วขยันอ่าน นะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง Channel นักล่าเกมไว้ด้วยนะครับผมนะ เผื่อจะได้ไม่พลาดการอัปเดตใหม่ๆของพวกเรานะครับทุกวันนี้ก็ลงคลิปทุกวันทุกเวลานะทุกเวลาอะไรทุกวันพอนะก็กดไลค์จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่มาจะเด้งเตือนตึ้งตึ้งตึ้งได้รู้ก่อนใครแน่นอนเอาไปเป็นแนวทางในการ เล่นของพวกคุณนะครับ กดไลค์กดแชร์ไว้ด้วยแล้วกันนะจ๊ะ มา กลับสู่เกมขาดทุนไปแล้ว200กว่าบาท ยังไม่มีทีท่าว่าจะมีอะไรดีขึ้นเลย ยังไง จังหวะนี้เหมือนได้เยอะเว้ย โอเค ได้มา249บาท ก็ถือว่าใช้ได้นะครับ คอมโบไปเรื่อยๆ จะเพิ่งหยุดจะเพิ่งหยุดไปอีกไปอีก อ๋อ หมดแล้ว ต่อเนื่องเรื่องลือ เซฟ จะพากทุกตัวเลยยังไง ก็ไม่รู้จะคุยอะไรนะครับผมนะมันก็ไม่มีอะไรมากมันก็มีแค่ตัวคอมโบแล้วก็ free spin ก็ไม่ยอมเข้าให้นี่จะหมดอยู่แล้วนะหมุนไป auto หมุนไปก็นี่จะหมดหมุนอยู่แล้วอีกแค่8รอบ ก็ไม่มีอะไรมาเลยนะขาดทุนอยู่ดี โธ่เกมนี้เนี่ยมันยังไง แต่ค่ายอื่นนะช่องอื่นเขาก็มักจะซื้อ free spin กันแต่เราไม่นิยมนะครับเพราะว่าถ้าซื้อมันโอกาสที่ มันจะถูกก็มีน้อยมากเลย แล้วก็ไม่รู้ว่าจะใช่เราหรือเปล่าเฮ้ย มาลุ้น free spin 1ตัวอ้าวโห แล้วมาจนได้ ไปโถมันต้องอย่างนั้นในสอง เล่นพนันอีกแล้ว เอ้ยหมุนอะไรเนี่ย ทางซ้ายเป็นช่อง รอบ ขวาเป็นการคูณเอาหมุนคูณก่อนแล้วกัน ปึ๊บเป็นคูณ3เอาวะ เฮ้ยโอกาสมี เฮ้ยอ่ะรอบแล้วกัน โอ้โหคูณ4อ่ะมา ไปต่อเนื่องเลยมาเรา นี่ไงคูณ5เราเลยจุดที่มันเรียกว่าไอ้นี่แล้วเรากั้นใจคูณ6อีกทีอีกทีอีกที อย่าคูณ7เลย อ๋อเราไปรอบมั่งดีกว่าสปิน เป็น14รอบอ๋อ เป็น15จนได้เอา15รอบคูณ7บอกตรงๆนะครับ อีก16รอบเอา ยังไง พอดีกว่า บอกเลยว่าใจไม่ถึง <laughs> นะ มันไม่ได้ ใจเราไม่ถึง15รอบคูณ6ไป สู้กันเลย มากำไรเราจะได้หรือไม่อยู่ที่ โบนัสรอบนี้นะครับมาลุ้นด้วยกันนะครับ นะ โอ้โห แต่พี่แกกว่าจะมาคูณให้135ยังได้อยู่ คูณ8มายังมี10เว้ย คูณ9ครับบวกกันแล้วตอนนี้เราคุ้มทุนแล้วนะครับเอาเป็นว่ารอบที่เหลือคือกำไรอย่างแท้จริงแล้วกันเพราะว่าตอนนี้มันเท่าทุนอยู่ โอ้โหเยอะหน่อยเว้ย รอบนี้เยอะหน่อย รอบนี้ก็คอมโบ ยังได้อยู่ปึ้งโอ้โห ไวกิ้งวินเท่าไหร่ 1,548 เอาว่ากำไรมาแล้ว นะ กำไรมาแล้ว ยังได้อยู่โอ้โห720 3รอบสุดท้าย2รอบสุดท้ายมีอะไรดีขึ้นไหม โอ้โหมารอบสุดท้าย ยังได้อยู่ เอาอ่ะ ก้าวลงมาดิลูกเอ้ยแม่ โอเคนะไม่น่าเกลียดถือว่าดีกันเลยทีเดียว ทั้งหมดนี่เราฟาดไป 2,983 บาท 50 สตางค์นะครับ เกมนี้น่าสนใจนะจ๊ะก็ไปหาเล่นกันเอาแล้วก็ถ้าไม่รู้จริงๆก็แอดมาเลย @88union นะครับหรือคลิกลิงก์ใต้ล่างฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับผม ที่อยากร่วมล่าเกมแล้วก็แอดมาเลยที่ @88union นะจ๊ะ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไว้เลยจะได้ไม่พลาดการล่าเกมของเราครั้งต่อไปนะจ๊ะ